สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับยายสมครัวบ้านๆครับ มื้อนี้สิมาผัดถั่วแปบ ถั่วแปบหรือถั่วลันเตานี่แหละครับ ภาษาอีสานถั่วแปบครับ ผัดถั่วแปบใส่หมู ถั่วแปบนี่ก็ 40 บาทครับนี่ ก็ส่วนประกอบที่เฮาสิเฮ็ดผัดก็มี นี่ก็หมูสามชั้นครับผม แล้วก็มีน้ำมันหอยครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำปลา แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล รสดี แล้วก็มีกระเทียมตำครับผม ตำละเอียด แล้วก็มีพริกสดครับ 4-5 หน่วยครับผม มาเริ่มต้นเฮ็ดนำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนี่ก็กระทะเสียบไฟแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปครับ นี่บ่ได้ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูนะครับ เพราะว่าหมูนี่มันก็มีน้ำมันในโตอยู่แล้วครับผม ครับ รวนหมูครับ ให้สุก ให้น้ำมันมันออกจากเนี่ยครับผม นี่ก็รวนหมูจนได้ที่แล้วครับ น้ำมันหมูก็ออกจากเนื้อหมูแน่แล้วครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมตำละเอียดครับ ผัดเข้ากันกับหมูครับผม ส่งความหอม ครับ หลังจากใส่กระเทียมลงไปผัดกับหมูแล้วครับ ตามด้วยถั่วแปบครับ ถั่วลันไต ลันเตาครับผม โอ้ ลิ้นพันกัน ผัดเลยครับผม แต่ถั่วแปบนี่ก็มีประโยชน์มากมายครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดบ่ให้แก่ บ่ให้แก่เร็ว บ่ให้แก่ช้าครับ นี่รู้สึกว่ามันสิแห้งไปครับ ก็เติมน้ำให้จักหน่อยครับ โอเค ประมาณนาทีกว่าๆ นี่ก็ผัดสุกแล้วครับ เอามาปรุงกันเลยครับ น้ำมันหอยครับ ประมาณทัพพีหนึ่งนี่ ตามปริมาณของถั่วลันเตา ก็ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ ช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำปลา ปลาก็ประมาณครึ่งช้อนครับผม แล้วก็มีน้ำตาลช้อนหนึ่งครับ ตามด้วยรสดีครับ ปรุงรสตามชอบด้วยครับผม ชิมเบิ่งแล้วถ้ามันมักรสชาติใดก็ค่อยเติมเอาทีหลังนะครับ ถือว่าเป็นสูตรมาตรฐานนะครับ เสร็จแล้วครับผม ผัดถั่วลันเตาใส่หมูสามชั้น หรือถั่วแปบแล้วครับผม นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เอามากินกันเลยครับ นี่ ถั่วกรอบๆ ครับผม ใส่กับหมูสามชั้นครับ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ครับ รสชาติถืกใจคักอีหลีครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม